ก็โอ้ยังเหลืออีกสามระบบเลย <laughs> ผมขออนุญาตไปเร็วๆได้ไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนใช้งานจริงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสรุปให้ผมอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าใครติดขัดอะไรตรงไหนนะครับผมขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับ ระบบ ที่สี่นะครับเป็นระบบการจัดเก็บค่าธรรมเนียมจริงๆแล้วจะเหมือนกันกับระบบของ เอ่ออีกอีก e-management ใช่ไหมครับที่ใช้อยู่นะครับแต่ว่าในตัวนี้ก็เขียนตาม ที โอ อาร์ ที่กำหนดว่าจะต้องมีด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยได้ดึงออกมาเขียนเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับข้างในก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลประเภทสมาชิกอัตราค่าบริการ ข้อมูลสมาชิกนะครับซึ่งจะเหมือนเดิมขออนุญาตดูเฉพาะส่วนอัตราค่าบริการนะครับ อัตราค่าบริการเนี่ยก็ในเบื้องต้นผมมองเฉพาะสโคปค่าธรรมเนียมในส่วนของการจัดการ ด้านขยะนะครับก็ ตั้งเป็นอัตราค่าบริการที่เกี่ยวกับการจัดเก็บขยะมูลฝอยการจัดเก็บขยะ ติดเชื้ออะไรต่างๆนะครับขึ้นมาแล้วก็สมมุติเหตุการณ์เป็นครั้งเป็นเดือนว่า ค่าใช้จ่ายในแต่ละครั้งในแต่ละเดือนเป็นอย่างไรนะครับก็ตั้งเป็นตุ๊กตาก็สามารถเพิ่มลบแก้ไขได้เหมือนกัน นะครับ ในนี้ก็จะมีเรื่องของการรับคำร้องด้วยนะครับที่จะมองเห็นการรับเรื่องคำร้องเหมือนกันกับระบบเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ในส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นที่เกี่ยวข้องเลยก็จะเป็นใบแจ้งหนี้ครับ ใบแจ้งหนี้เนี่ย เจตนาเอามาเพื่อที่จะรองรับในกรณีที่ เราจะ คิดค่าบริการอย่างเช่นเคสของการเอาขยะมาทิ้งนะครับก็สามารถที่จะเพิ่ม รายการใหม่ได้นะครับ ในการเพิ่มรายการใหม่การเพิ่มรายการใหม่เนี่ยผมมองมันเป็นเหมือนเสมือนใบแจ้งหนี้นะครับก็คือเราสามารถบันทึกเป็นรายการเป็นชุดได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นการเก็บค่า ขยะประจำเดือนพฤศจิกายนอย่างเงี้ยนะครับวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับประเภทเป็นประเภทอะไรนะครับประเภทตัวนี้จะสอดคล้องกันกับกลุ่มประเภทของสมาชิกที่เราตั้งไว้ในในก่อนหน้านี้นะครับจำได้ไหมครับที่เราจะมีประเภทของสมาชิกว่าเป็นสมาชิกที่ไม่มีค่าบริการสมาชิกที่เป็นรายเดือนสมาชิกที่เป็นรายวันอะไรประมาณประมาณนั้นนะครับสมาชิกที่เป็นประเภทอื่นๆหรือ คิดตามปริมาณน้ำหนักอย่างนี้นะครับก็จะมีแบบนั้นนะครับ สำหรับกรณีที่เป็นรายวันก็คือสมาชิกที่อาจจะเป็น สมาชิกที่อยู่ในกลุ่มของตลาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับในกลุ่มของกลุ่มที่เราต้องเก็บค่าขยะในลักษณะของรายวันค่าบริการหรือค่าธรรมเนียมในรายวัน นะครับเราสามารถที่จะกำหนดประเภทเหล่านี้ได้แล้วก็ทำการปรับปรุงแก้ไขรายการนะครับ ตัวปรับปรุงแก้ไขรายการนี่จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกันกับการสืบค้นมากกว่า นะครับเจตนาคือเอามาเพื่ออัปเดตรายการของผู้ที่จะต้อง ต้องเก็บค่าบริการเขาอะครับพูดง่ายๆแล้วกัน นะครับซึ่งแต่บางครั้งเนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เราไม่ได้เก็บเขาแต่เขาอยู่ใน list ของเรานะเช่นการเก็บค่าบริการของผู้ประกอบการรถเข็นอย่างเงี้ยสมมุตินะครับ บางคนไม่ได้มาเราไม่ได้เก็บใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับ อ่าอย่างนี้อย่างนี้เราก็สามารถที่จะลบรายการของสมาชิกคนนั้นๆได้ แต่ในตอนที่เราทำมันเหมือนแผนนะครับแผนว่าเราจะเก็บค่า ค่ารายวันของใครบ้างมันก็ต้องทำเป็นแผน list ใช่ไหมครับซึ่งผมเรียกว่าใบแจ้งหนี้ นะครับ กรณีของรายเดือนมีใครบ้างนี้ครับ ใครบ้าง นะครับก็จะมี รายเดือนออกมาให้เรานะครับตามรายการที่กำหนดเอาไว้นะแต่ตัวนี้มีสองสมาชิกอยู่สองคนที่เป็นรายเดือน นะครับก็จะตั้งค่าของตัวการเก็บขยะมูลฝอยเป็นขั้นต่ำของเขา นะครับตามประเภทของเขาเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ยังสามารถที่จะเลือกกำหนดประเภทได้นะครับในกรณีที่เราต้องการอยากจะ advance มันขึ้นมาหน่อยนะครับ เช่นมีความซับซ้อนในลูกค้าหรือลูกกลุ่มบางกลุ่มอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะกำหนดได้ว่าอุ๊ยบ้านนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ นะครับต้องเก็บในระดับของมากกว่าห้าสิบลิตรแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับจากนั้นก็กำหนดการคำนวณค่าธรรมเนียมครับ สังเกตว่าตอนนี้เรายังกดปุ่มบันทึกไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่คำนวณค่าธรรมเนียม นะครับระบบก็จะมีการรีเช็คกันอยู่นะครับพอกดปุ่มคำนวณค่าธรรมเนียมเขาก็จะคำนวณ อัตราค่า ใช้บริการคูณกับปริมาณที่เขาใช้ในที่นี้คือรายเดือนคือเก็บเดือนละครั้งอยู่แล้ว นะครับแล้วก็คิดมาเป็นเงินให้นะครับเราก็จึงจะสามารถบันทึกได้ นะครับ ส่วนกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือกรณีที่เป็นปริมาณน้ำหนัก ปริมาณน้ำหนักก็คือกลุ่มคนที่ต้อง เอารถมาทิ้งขยะในบ่อของเราครับ นะเช่นในเดือนนี้ครับในช่วงเวลาที่ผมกำหนดเมื่อกี้ที่เรากรอกไปครับมันมีแค่คนเดียว คือบริษัทนี้นะครับเอามาทิ้ง หนึ่งจุดหกห้า ตัน นะครับ นะคิดเป็นราคาเท่าไหร่แล้วก็ต้องกดคำนวณหนึ่งทีก่อนนะครับในกรณีที่เรามีหลายๆคนด้วยนะครับ ก็จะได้ราคาออกมาว่าเขาต้อง จ่ายค่าธรรมเนียมเราเท่าไหร่นะครับตัวนี้ก็ รู้สึกจะปัดเศษมาครับตามที่คำนวณเอาไว้นะครับ แล้วก็กดบันทึกก็จะได้เป็นใบแจ้งหนี้ออกมานะครับ ไปอย่างรวดเร็วแล้วกันนะครับนะ ก็บันทึกออกไปนะครับ พอดีผมมีผู้ใช้บริการแค่คนเดียวนะครับก็เลยเป็นใบแจ้งหนี้หนึ่งใบก็จะได้รายการใบแจ้งหนี้ออกมานะครับ ซึ่งในใบแจ้งหนี้นะครับสามารถที่จะทำการ ตั้งเป็นการชำระค่าธรรมเนียมได้นะครับ อ๋อขออภัยครับในพอเราทำใบแจ้งหนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะได้รายการของใบแจ้งหนี้ออกมานะครับซึ่งก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ จากนี้นะครับหรือ ลบก็ได้นะครับกรณีที่ข้อมูลมาถูกต้องแล้วจะต้องทำการ confirm ซะก่อนครับเพื่อยืนยันใบแจ้งหนี้ นะครับ ผมยืนยัน confirm การแจ้งหนี้นะครับ เมื่อยืนยันการแจ้งหนี้แล้วก็จะสามารถที่จะปริ้นรายการใบแจ้งหนี้ได้นะครับ โดยใบแจ้งหนี้ในที่นี้ผมทำเป็นเหมือนกระดาษพับสามส่วนนะครับเพื่อที่จะแยกลูกค้าออกแต่ละคนแต่ละคนแล้วอาจจะเป็นซองเผื่อนะครับเผื่อเป็นซองสำหรับการชำระของของแต่ละลูกค้าของแต่ละคนให้นะครับก็สามารถที่จะปริ้นแล้วก็พับเย็บส่งได้นะครับประทับ เย็บและส่งได้นะครับ ในส่วนของการชำระค่าธรรมเนียมตัวนี้ผมยังไม่ได้ผูกขออนุญาตนำเรียนนี้ครับว่าเนื่องจากว่าในเบื้องต้นนี้เราเรามีโครงการว่าเราจะผูกกับการชำระนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับข้อมูลในการผูกกับบัญชีธนาคารออกมาตรงๆก็เลยขออนุญาตทำเป็นส่วนของเอ่อ เอ่อ demo นะครับว่าในขั้นตอนการชำระเราก็จะมีการ gen คิว อาร์ code นะครับ ให้กับลูกค้าให้ได้สแกนนะครับซึ่งเป็นรหัสเดียวกันกับที่เจนให้ในใบแจ้งหนี้ นะครับแล้วก็บอกยอดบอก คิว อาร์ code นะครับเมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการบันทึก ในส่วนของการชำระเงินนะครับเราก็จะได้ข้อมูลว่าลูกค้าคนนี้ได้ทำการชำระเงินไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นส่วนของรายงานครับก็จะมีรายงานตั้งแต่รายงานใบแจ้งหนี้รายงานสรุปใบแจ้งหนี้แล้วก็รายงานการชำระค่าธรรมเนียม ในตัวอย่างผมทำการยืนยันชำระค่าธรรมเนียมไป หนึ่งคนนะครับก็คือบริษัท Golden Golden ไทยนะครับตามยอดนี้นะครับตามยอดที่เราชำระก็ เพื่อเอื้อเนื่องจากว่าทราบว่าจะต้องใช้เพื่อในการยืนยันไปมานะครับก็เลย ทำเป็นในส่วนของ ซี เอส วี ด้วยนะครับก็จะอยู่ในรูปแบบของ Excel อย่างที่บอกไป อันนี้ก็จะ ในส่วนของใบแจ้งหนี้ ค่าธรรมเนียมนะครับ เที่ยงแล้วขออนุญาตนิดนึงนะครับ ระบบที่เหลือก็จะเบาๆแล้วครับ ขอข้ามไประบบ ร้องเรียนและแจ้งข่าวสาร นะครับระบบร้องเรียนและแจ้งข่าวสารนี้อาจจะดูไกลๆตัวนิดนึง <laughs> นะครับแต่แต่ก็คิดว่ามันก็เกี่ยวข้องนะครับก็คือผมตั้งใจไว้ว่าให้ระบบนี้ครับ มีส่วนที่ใช้ในการทำข่าวสารต่างๆนะครับตั้งแต่เรื่องของ ข้อมูลที่จะประชาสัมพันธ์บนเว็บไซต์ นะครับ โดยทุกๆท่านก็สามารถที่จะทำการสร้างข่าวสารของตัวเองได้นะครับในหน่วยในหน่วยหรือกรมกองตัวเองได้นะครับโดยเพิ่มรายการข่าวสารขึ้นมานะครับในรายการข่าวสารก็จะมีหัวข้อข่าวที่เราต้องการ นะครับ มีรายละเอียดข่าวผมขออนุญาตไม่เพิ่มในรายงานนี้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันจะไปโผล่ในแอปพลิเคชันด้วยซึ่งไม่แน่ใจว่ามีใครโหลดไปแล้วบ้างเดี๋ยวข้อมูลมันจะเป็นขยะมันจะไม่สวยงามกับภาพลักษณ์ของพวกเรานะครับขออนุญาตไม่เพิ่มนะครับเนื่องจากว่ายังไม่ใช่ข่าวจริงๆนะครับแต่ถ้าท่านใดมีข่าวสามารถเข้ามาเพิ่มในนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มหัวข้อข่าวเพิ่มรายละเอียดข่าวนะครับวันที่อยากให้มันแสดงโพสต์คือเราเราทำแล้วแต่ยังไม่โพสต์วันนี้ก็ได้นะครับเราตั้งให้มันไปโพสต์อาทิตย์หน้าเดือนหน้าอย่างนี้ก็ได้นะครับมันถึงจะแสดงผล ประเภทของข่าวเป็นการจัดหมวดหมู่นะครับซึ่งสามารถจัดได้ในข้อมูลพื้นฐาน การอัพรูปหลักของข่าวนะครับแล้วก็รูปประกอบถ้ามีนะครับไม่ได้บังคับนะครับแต่แต่สามารถที่จะเลือกได้ สถานะของการเผยแพร่ก็ทำได้ด้วยเหมือนกันเช่นต่อให้มันถึงวันกำหนดที่ต้องเผยแพร่แล้วแต่เราไม่อยากให้เขาเห็นอีกแล้วเราก็สามารถที่จะมาปิดที่เผยแพร่ได้ ทีนี้ผมอยากให้ดูตัวอย่างข่าวที่ผมอัพไปแล้วนะครับซึ่ง อัพไปเมื่อไหร่เนาะ ขออนุญาตเลทสักห้านาทีนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่ผมอัพขึ้นไปแล้วนะครับผมให้ดูตัวอย่างข่าวแล้วกันนะครับข่าวโรงเรียนสังกัดเทศบาลถวาย พระพรชัยมงคลนะครับผม edit ขึ้นมาให้ดูตัวอย่างข่าวเราก็จะใส่หัวข้อข่าวที่เราอยากให้เขาเห็นเป็นพาดหัวข่าวครับเราใส่ detail รายละเอียดของข่าวแล้วก็สามารถที่จะจัด pattern ตัวหนาตัวบางสีสัน paragraph ย่อหน้ายังไงจัดได้เลยนะครับเหมือน Word Excel เลยในรายละเอียดของข่าวสารนะครับ กำหนดวันที่แสดงผลภาพหลักภาพรองต่างๆที่มีที่เราอยากให้มีสามารถที่จะใส่เข้าไปได้ นะครับแล้วก็ บันทึกการเผยแพร่นะครับ หน้าจอเวลาที่มันโผล่ขึ้นมาแสดงขึ้นมามันจะโผล่มาแบบนี้ครับอ๋อขออนุญาตครับอีกเรื่องนึงเรื่องแบนเนอร์ แบนเนอร์ก็คือรูปภาพที่อยู่ด้านบนของเว็บ หรือหรือประชาสัมพันธ์ข่าวสารเราสามารถจะเอารูปภาพต่างๆขึ้นได้นะครับ ด้วยตัวนี้นะครับส่วนตัวไหนไม่ต้องการให้ขึ้นเราก็แค่ปิดสถานะแค่นั้นเอง นะหรือลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนหน้าจอเวลามันขึ้นมันจะขึ้นประมาณนี้ครับก็คือเราจะมีแบนเนอร์อยู่ข้างบนครับที่เป็นรูปภาพที่เราใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปมีรายละเอียดของข่าว มีหมวดของข่าวให้มีข่าวล่าสุดวันเดือนปีที่อัพล่าสุดเรียงจากมากไปหาน้อยให้ นะครับก็แปลว่าเราสามารถที่จะสร้างข่าวประชาสัมพันธ์ของเราเองได้ นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถที่จะเอาเพจหน้านี้ครับไปใช้ประชาสัมพันธ์อื่นๆได้ด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะว่ามันก็จะเป็นข่าวที่ เกิดจากพวกเราสามารถสร้างกันเองได้ รวมถึงหมวดหมู่ของประเภทข่าวสารนะครับสามารถมาแก้ในประเภทของข่าวสารได้ นะครับหมวดตัวนี้ผมก็ตั้งเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับทาง สาธาเองอาจจะเอาไปปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับบริบทของสาธาได้นะครับ โอเคนะครับ